สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้นคงจะต้องอยู่ที่เชียงรายอีกนานเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาสาระหลายอย่างที่เราคงจะต้องมาเรียนถามท่านพระอาจารย์วอนะครับว่า เรานั้นทำไมถึงเลือกกันตรงนี้พระอาจารย์ครับถามอีกนิดนึงว่าเมื่อกี้นี่พูดนี่คือเรื่องทำเล
เจริญพร
มีเหตุผลเรื่องทำเลอย่างอื่นอีกไหม
อาตมาคิดว่าถ้าเราจะทำงานเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีต่อตัวเราก่อน ดีต่อตัวเราและดีต่อคนที่มาหาเรา แล้วก็ดีต่อสิ่งที่เรากำลังจะทำ ดีต่อตัวเราก็หมายความว่าสุขภาพของคนทำงานต้องมาก่อนคุณโยมว่าไหมล่ะเห็นด้วยไหมล่ะ
ตรงนี้นี่มีสิ่งแวดล้อมยังไงที่คิดว่าสุขภาพของคนจะ
คือเจริญพรหน้าน้ำแล้วก็ด้านหลังเป็นเขา เราอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นตลอดปีอากาศจะเย็นสบาย อาตมาคิดว่าตรงนี้สำคัญต่อสุขภาพของคนทำงาน
อาจารย์นี่เลือกตรงนี้ก็เพราะว่า มีอะไรทางดูทางนี้ด้วยหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพอาตมาภาพเป็นภูมิแพ้
อ๋อ
ไอคอกไอแคกตลอดแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นเลยเป็น10 ปี
โหตอนนี้รู้สึกว่า
ตอนนี้ขึ้นแล้วไม่ลงแล้ว
ยังไง
ขึ้นพรวดเลย
ก็แสดงว่าสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติพืชพันธุ์ธัญญาหารหรือสุขภาพจิตใจอะไรทุกอย่างนี่ถือว่าสมบูรณ์
อาตมาภาพพูดได้เลยว่ามาที่นี่เนี่ยสุขภาพอาตมาภาพแข็งแรงมาก
100% เลย เออ
เพราะอะไร
นี่ใช่
หนึ่งอาวาสคือสถานที่
อืม
หน้าน้ำหลังเขา
เออเออ
อากาศเย็นสบายตลอดปีสองอาหารเหนือถูกปาก
อืมอืม มีสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นอีกไหมข้างๆ
เจริญพรด้านหน้าพระอาจารย์นี่เป็นโครงการหลวงเพราะฉะนั้นเรามาอยู่ตรงนี้เราก็มาอยู่ใจกลางของงานสร้างสรรค์พัฒนา
อืมอืม
ทั้งของราชาและก็ของราษฎร
อื ม
ก็เกิดสิ่งที่เรียกกันว่าบวรคือบ้าน
อืม
ราชการวัดจึงมาทำงานร่วมกันทำให้เราเนี่ยทำงานสะดวกขับเคลื่อนอะไรก็ตามสะดวกเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่าอาวาสอาหารนะคุณโยมนะ สิ่งที่นอกไปจากนั้นก็คือคนที่นี่เนื่องจากว่าเราเป็นคนจังหวัดเชียงราย
อืมอืมคนที่นี่ อืมอืม
จะขับเคลื่อนทำงานอะไรก็ตามก็ได้รับความร่วมมือ
อ๋ออืมคนดี
ซึ่ง ถ้าเราคิดดีแต่พอเราจะทำงานแล้วติดตลอดสิ่งที่เราคิดดีๆเอาไว้ก็ไม่สำเร็จผลเป็นรูปธรรมใช่ไหม
ใช่แล้วเกี่ยวกับเรื่องระบบสาธารณูปโภคเป็นยังไง
ก็ สะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง
ฉะนั้นด้วยเหตุผลอย่างที่ดมกล่าวเนี่ยพูดขึ้นมาก็ถือว่าถูกโฉลกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แล้วก็ปัจจุบันและก้าวไปสู่อนาคตได้ยินว่าเดือนกุมภาใช่ไหม
เจริญพร เจริญพร เจริญพร
ถนนที่นี่ก็จะเรียกว่าเรียบร้อยมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยก็เป็นถนนลาดยางซึ่งจะทำให้เราใช้ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ประชาคมโลกนั่นคือปณิธานที่ตั้งไว้
ดีครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราคงต้องไปคุยกันต่อนะครับมีเรื่องราวมากมายเหลือเกินเพราะว่าเห็นการพัฒนาของท่านพระอาจารย์วอแล้วรู้สึกว่าท่านอาจจะไม่ใช่เป็นพระซะแล้ว อาจจะเป็นนักพัฒนาสำหรับแฟนรายการนะครับที่ส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์นะครับภาษาอังกฤษนั้นเราจะส่งหนังสือคาถาชีวิต 2นะครับที่มีลายเซ็นพระอาจารย์วอและผมขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ